ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ ร่วมสมทบทุนสร้างวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รวยรุ่งเรือง ขนาดกว้าง 8.5 เมตร ยาว 13 เมตร เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี บริจาคผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาหนองแค ชื่อบัญชี วัดโคกมะตูม เลขที่บัญชี 125-1-06076-5 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เจ้าอาวาสวัดโคกมะตูม โทรศัพท์ 081 991 7827